สวัสดีครับ ช่องกานต์ แสงทองมีเดียChannelครับ โอ้โหกฐิน กินกันแบบลูกทุ่งจริงๆ ช่องกานต์ แสงทองมีเดียChannelช่อง เพจนะครับสมุนไพรสมาร์ทโกท แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย ถ่ายบรรยากาศ อาหารเย็น ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งช่องด้วยนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชม อัปเดตราคาแพะในศักราชใหม่ 2566 นะครับสำหรับราคาแพะอัปเดตในช่วงต้นเดือนมกราคมนี้นะครับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมแล้วก็ พี่น้องที่สอบถามราคาแพะนะครับ140 บาทนะครับ พี่น้องทางภาคกลางแล้วก็ราคาแพะอัปเดตล่าสุดทางอีสานตอนบน 135 บาทครับ พี่น้องทางสารคาม กาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินะครับ130 บาท ครับเพื่อนๆที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับพี่น้องทางโคราชเป็นยังไงบ้างครับทางโคราชทางสุรินทร์บุรีรัมย์ ศรีสะเกษนะครับอีสานล่างอุบลราชธานี นะครับราคาแพะในช่วงท้ายปีที่แล้วนะครับ130 บาท พี่น้องทางราชบุรีกาญจนบุรีนครสวรรค์นะครับ อ่างทองนครปฐมทางอยุธยานะครับลพบุรีสิงห์บุรี135 บาท แพะใต้แพะขุน175 บาท180 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับราคาแพะใน ช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับ ออโต้ ไหน อ๋อ ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของศักราชใหม่นะครับราคาแพะนะครับ พุ่งพุ่งแรงแรงอัปเดตในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมนะครับ ก็พี่น้องที่สอบถาม ราคาที่ช่วงท้ายสัปดาห์ที่แล้วนะครับของท้ายปีที่แล้วสำหรับราคาแพะ แล้วก็มาต้นสัปดาห์นี้นะครับ พี่น้องทางจังหวัดน่านครับพะเยาเชียงใหม่ตาก แล้วก็ตอนบนของภาคเหนือด้วยนะครับพิษณุโลกทางพี่น้องทางภาคเหนือวันนี้ขอบคุณนะครับ FC สั่งสมุนไพรสมาร์ทโกดเข้ามาที่เบอร์สายตรงก็ได้นะครับหรือว่าเข้าไปที่เพจนะครับทักแชททางข้อความเพจ สมุนไพรสมาร์ทโกดน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม 093-96-54964 ราคาแพะอัปเดตในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ กฐินอาหารแพะในช่วงเย็นนะครับ วันนี้ สอบถามสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ แอดไลน์มาที่เบอร์ 093-9654-964 ครับ นัดแพะจังหวัดเลยนะครับประจำเดือนมกราคมนะครับแล้วก็ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะแจ้งให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งสำหรับ FC ที่ อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับสำหรับ นัดแพะทางอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนัดแพะแล้วก็ตลาดแพะในพื้นที่ทางนาดินดำอำเภอเมืองเลย นะครับ ก็รอให้คุณหนุ่มแจ้งเข้ามาว่ามีอะไรเคลื่อนไหวบ้างนะครับทางนู้นนะครับอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพื้นที่ทางอำเภอเมืองเลยเรา ส่วนทางเอราวัณก็พื้นที่ใกล้เคียงเอราวัณนะครับหนองบัวลำพู พื้นที่อุดรธานีทางศรีบุญเรืองศรีชมพู ขอนแก่นชุมแพหรือว่า ผาขาวภูกระดึงนะครับหนองหินพื้นที่ทางใกล้เคียงนะครับรอบนอกพื้นที่ทางอำเภอเอราวัณหรือว่าวังสะพุง อำเภอเมืองเลยครับพี่น้องทางเชียงคานหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงของจังหวัดเลยบางอำเภอนะครับก็คงจะได้มีโอกาสมามีส่วนร่วมกับ กิจกรรมต่างๆของกลุ่มนะครับไม่ว่าพื้นที่ทางเอราวัณรอยต่อทางวังสะพุงพื้นที่ใกล้เคียงกันละกันนะครับขอบคุณสำหรับการแจ้งข่าวนะครับต่างๆที่ เปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามานะครับ ส่วนพื้นที่ นครสวรรค์นะครับ130 บาทนะครับราคาแพะพื้นที่ใกล้เคียงพิษณุโลก135 บาทนะครับ กาญจนบุรีลพบุรีสิงห์บุรี ราชบุรีพี่น้องทาง เพชรบูรณ์นะครับ ขอบคุณ FC ทั่วไทยด้วยนะครับท่านที่สั่งสมุนไพรสมาร์ทโกดก็สายตรงนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร แล้วก็ add ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับ 0939654964 กันเข้ามาได้เลยสำหรับ พื้นที่ที่สอบถามสมุนไพรสมาร์ทโกดสมุนไพรที่ป้องกันหวัดนะครับ ลดอาการท้องอืดแล้วก็ปัญหาเรื่องของ โรคผอมแห้ง นะครับกินได้น้อยสุขภาพไม่แข็งแรงขนไม่สวย นะครับตอบโจทย์ด้วยสมุนไพรดีๆกว่า10ชนิด นะครับขั้นตอนที่สะอาดปลอดภัยสำหรับแพะของท่านไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็สามารถกินได้ตลอดนะครับใช้ผสมน้ำ และก็ใช้ผสมอาหารและก็ใช้กรอกปากนะครับกินเพียวๆเลยก็ได้นะครับสำหรับสุขภาพที่ย่ำแย่เป็นบางตัวเราก็คัดเลือกว่าเราต้องใช้สมุนไพรเท่าไหร่สัดส่วนที่มีคู่มือ แจกไปให้นะครับคู่มือการใช้ที่เรามอบให้กับทุกท่านที่สั่งสมุนไพรสมาร์ทโกดเพื่อนำไปใช้นั่นเองนะครับก็ สมุนไพรที่ช่วยขับพยาธินะครับ ก็ ระยะยาวนะครับในการดูแลสุขภาพแพะที่ดีแล้วก็ทั้ง ปัจจัยโรคต่างๆที่รบกวนแพะนะครับในช่วงอายุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแพะสาวแพะหลังคลอด โดยเฉพาะแพะหลังคลอดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพโทรม ขนไม่สวยหรือว่าต้องการอาหารต้องการการบำรุงจากสมุนไพรอันนี้ช่วยได้เลยนะครับเพื่อนๆที่ใช้แล้วก็แนะนำเพื่อนๆต่อไปด้วยกันแล้วกันแล้วก็หลายๆท่านที่แนะนำไปแล้ว แบ่งเพื่อนๆไปใช้บ้างที่คนที่สั่งนะครับก็แบ่งเพื่อนๆใกล้เคียงไปใช้บ้างก็บอกว่าดีคุ้มค่าจริงๆกับราคาที่เราแบ่งปันสำหรับพี่น้องด้วยนะครับแล้วก็ให้ราคาพิเศษจัดส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางช่องทางที่เข้าไปซื้อผ่านทาง Lazada ก็พิมพ์คำว่า Smart Goat เป็นภาษาไทยนะครับ ก็กดสั่งได้เลยเช่นเดียวกันครับทาง Lazada นะครับก็แอปวันนี้ก็ติดตามขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่สั่งทางผ่านทาง Lazada ด้วยแล้วก็สั่งผ่านทาง Facebook ด้วยนะครับ สมุนไพรสมาร์ทโกดช่วยขับพยาธิสรรพคุณช่วยเจริญอาหาร นะครับแบ่งปันสำหรับเพื่อนๆที่ใช้แล้วบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆใช้ดีจริงๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่นำไปใช้ก็ อยากจะสั่งเพิ่มก็ให้คุณลูกสั่งเพิ่มเข้ามาได้เลยนะครับสมุนไพรสมาร์ทโกดดีต่อสุขภาพแพะ ใช้แล้วปลอดภัยสำหรับแพะท้อง แพะตั้งท้องอ่อนท้องแก่แพะท้องใกล้คลอดบางท่านเอาไปผสมน้ำให้แพะกิน ก่อนคลอดเพียง 2-3 วันนะครับจะช่วยให้แพะสุขภาพดีและก็แข็งแรงหลังคลอดนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องของโรคหวัดที่มีน้ำมูกบางท่านสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับโดยเฉพาะอากาศช่วงอากาศหนาวเย็น นะครับช่วยได้เลยสำหรับแพะที่ มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับวันนี้สมุนไพรสมาร์ทโกดสั่งซื้อผ่านทางแอดไลน์และสายตรงนะครับเข้ามาที่ 093-965-4964 กันได้เลยนะครับ สมุนไพรที่ช่วยสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพแพะโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ช่วยให้ท่าน สบายใจได้ในเรื่องการดูแลแพะระยะยาวนั่นเองนะครับวันนี้ช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel ทุกท่านที่กด Subscribe กดกระดิ่งช่องขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็รบกวนพี่น้องที่สอบถามโทรสายตรงหรือแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นเองนะครับเราจัดส่งให้ฟรีทั่วไทยเพียงท่านยกหูโทรหาเราแล้วก็จัดส่งเลยนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยสำหรับการสั่งซื้อ วันนี้ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยทางเพจด้วยนะครับเข้าไปกดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันแล้วก็เพจนะครับสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มก็เช่นเดียวกันขอบคุณมากๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปีใหม่สำหรับปี 2566 นี้พบกันใหม่ EP หน้า นะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนดูแลสุขภาพทุกท่านนะครับสวัสดีครับ